สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องของชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> แล้ววันนี้เราก็มีผู้ช่วยนะ คือวันนี้เรามีน้องนะ แต่น้องเราก็ไม่อยากออกกล้องนะ จะมาทำการลองเล่นรถบังคับ Grasshopper Comical เป็นครั้งแรกนะ ตื่นเต้นไหม
ฮะ
ตื่นเต้นไหมคนเล่น
อ่า
ทำไมคนเล่นดูไม่ค่อยตื่นเต้นเลยวะ <laughs> อ่า ไม่เป็นไร เอาเอาลงพื้นลงพื้นลงพื้น อืม ภาพลงพื้น ได้สาธิตวิธีการใช้งานไปแล้ว เออมือขวาก็คือจับไอ้ที่บังคับ ด้านเออก็คือเลี้ยวใช่ ลองทดลองก่อนทดลองก่อน ลองเลี้ยวดูก่อน เอ๊ะเลี้ยวได้ดั่งใจฝัน เออ พอเราดันเข้าหาตัวปุ๊บมันก็จะวิ่ง เอ๊ะไปแล้วครับ เทคแรก อือ โอ้ไปแล้วครับ อือกลัว <laughs> อืม สุดยอดจริงๆ เฮ้ย ไม่ต้องกลัวมันมีล้อหลังไว้ให้มันยกได้อยู่แล้ว เออ มันเป็นแบบที่สามารถที่จะ แบบอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า wheelie wheelie ไปครับ ไปพร้อมกับกล้องเว็บแคมสุดแสนจะไฮเทค แปะไว้ด้วยสกอตเทป กำลังทดลองทดลอง อืดวิ่งขึ้นมาได้ อืมนั่นไงนกเขา อืด โคตรเท่ เอื้อ เรียบร้อย <laughs> ไม่เป็นไรเพราะว่าคันเนี้ย อันนี้คือท่าประจำของมัน <laughs> อันนี้คือท่าประจำของมันซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปกังวล เขาออกแบบมาให้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> คันนี้คันนี้กลิ้งนี่คือปกติ คันนี้ไม่กลิ้งนี่คือแปลก
ไม่มีรถใช่ไหมเนี่ย
ไม่มี สุดยอด เอื้อ รอบสอง คนขับยังสบายดีอยู่ ไปไปไป อือรถบังคับที่ไปที่ไหนก็ได้ อืม เขาเขาเริ่มได้ใจเขาเริ่มพึกเขิมเออโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ <laughs> การเคลื่อนที่เมื่อกี้โอ้โหมันช่างเท่เหลือเกิน <laughs> นี่ไปแล้วครับไปแล้วครับอืออือเรียบร้อยไกลด้วย <laughs> หน่วยกู้ชีพมาแล้ว คุณโอ้ยนายยังปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่า <laughs> นายปลอดภัยไหม ฟื้นขึ้นมา <laughs> ฮือไปแล้วเออ เออค่อยๆไปกัน เออว่ะตรงนี้ทางข้างหน้านี่แม่งแบบขรุขระมาก นี่คือภารกิจสำรวจดาวอังคาร <laughs> เอาครับ ไปเฮ้ยเออภารกิจสำรวจดาวอังคารเอาเกลือ โอ้โหอย่างนี้นี่ไม่ได้เลยนะไม่มีระบบพลิกตัว
เขาคนขับไลน์ไปหลายรอบแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้แล้วพาย กล้องของเรา
โดดนะ
จะหลุดแล้ว <laughs> กลับไปกลับไปกลับเข้าฐาน กลับฐานโอ้โหระบบ security กล้องของเรามัน ไม่ทนพอ <laughs> มันบอกมึงไม่ได้ไม่ทนหรอกแม่งกิ้งไปสี่รอบแล้วกูจะไปทนไหวได้ไง <laughs> มันบอกเองแม่งเอ้ยกลับเข้าบ้าน นี่โคตรเท่เอื้อชนกับเก้าอี้นิดหนึ่ง อืม <laughs> ชนทั้งปั้ง <laughs> มันบอกว่าโอ้กูจะพังภายใน สองสามนาทีนี้แหละ เฮ้ยอืมโคตรเท่ ถอยถอยถอย อืม โอ้โห อืมนี่มันซ้อมแท็กติก ถ้าค่อยๆขึ้นนะมันได้อยู่นะแต่ถ้าพุ่งมามันไม่ทัน ไอ้ตรงทางชันเนี่ยใช่ไหม บอกว่าคันนี้กิ้งได้ไม่เป็นไรชนใหญ่เลยชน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 เลยอื้อมาแล้วครับ เฮ้ยขึ้นทางขวาเอื้อไม่ได้โอ้ย
โอ้เจ็บไหม
เจ็บ <laughs> เจ็บไหมกันชนพังยัง ยังวิ่งตรงอยู่ไหมเนี่ย เฮียไม่อยากไปซื้ออะไรซ่อมนะ
โอ้ยไม่เสียหรอกนิดเดียวเองถามว่าคนอื่นน่าจะทำหักหนักกว่าเรา
<laughs> ใช่ มันเหี่ยวว่าฐานมันเหมือนมันจะใกล้หมดหรือเปล่ามันดูช้าลงนิดๆหมายถึงว่าจังหวะกระโดดอ่ะมัน มันดูแบบ ไม่แรงเท่าตอนแรกป่ะเอ้ยโอ้ทีเท่ๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ถ่ายไว้เท่าไหร่
เอามามามารู้แล้วเข้าใจละมันต้องมาจากโค้งๆคุณ ตรงตัวเอง
ขณะนี้นักแข่งเขากำลังพยายามที่จะ ตั้งวงว่าจะ <laughs> ไปทางไหนดี นี่ตั้งวงอีกนานไหมครับ เอาแล้วครับมาแล้วครับเอ้ยเอออือประกันไม่จ่ายเออเรียบร้อย
น้องไม่แข็งแรงเลย
นี่โหลดเตี้ยแล้วนะ จริงๆโหลดเตี้ยได้มากกว่านี้อีกนะแต่รู้สึกว่าโหลดเตี้ยมากกว่านี้มันจะมันจะเยอะไปแล้วนะ เออแค่นี้น่าจะพอดีแล้วแหละมัน ถ้าไม่วิ่งผาดโผนมากนะ
ใช่ผ่านผมมา
เออถ้าไม่ผาดโผนมากความจริงมันน่าจะถือว่าเตี้ยกำลังดีแล้ว
โอ้ยผิดอ่ะผมผิดด้าน
เออเราต้องซ้อมเราต้องทำความเข้าใจรถ
ก็นานนะแต่ภาวะช้าลง
ช้าใช่ไหมเฮียก็รู้สึกว่ามันช้าเฮียคิดว่าพายไม่ได้เล่นช้าลงเฮียแต่เฮียรู้สึกว่ารถมันเหมือนจะช้าลง ใช่ไหมนิดหนึ่ง
เออ
เพราะเฮียดูจากอาการพายเล่นแล้วเนี่ยพายไม่มีน่าจะช้าลงพายไม่น่าจะมีแต่เร็วขึ้น
อ่ะ
<laughs> เออช้าช้าเลยช้าเห็นเห็นเลย
อืม
ช้าแบบเห็นเห็นเลยเพราะว่าทางตรงนี่มันนั่นแหละ
น้องเล่นไม่ไหวแล้ว
น้องบอกจะหมดแรงแล้ว
น้องไม่มีแรง
น้องหมดแรงแล้วเหรอ เฮ้ยจริงป่ะ นี่สุดแล้วเหรอ น้องไม่มีแรงแล้วเหรอ โอ้โหตายแล้วน้องบอกน้องไม่ไหวแล้ว ไอ้ น้ำมันหมด <laughs> เอื้อ ไม่ไหวแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วก็พอแล้วแล้วกัน
กลับบ้านกลับบ้าน
เออน้องบอกกลับบ้านเถอะไม่ไหวแล้วขึ้นทางลาดก็ไม่ไหวจริงปะเนี่ย ก็สัมภาษณ์ความรู้สึกหลังจากได้ลองไป เอามันไปล้มประมาณสี่รอบภายในห้านาทีหน่อยครับ
ดีเพราะไม่ใช่ของตัวเองพังก็ไม่เสียดาย
ดีเพราะไม่ใช่ของตัวเอง <laughs> พังก็ไม่เสียดาย ช่างเป็นเหตุผลที่ดีจริงๆโอ้โหแล้วมัน
แต่พอแต่พอบังคับได้ก็สนุกดี
<laughs> เออ
คนขับน่าจะตายไปหลายรอบไม่งั้นก็ขอ
คนขับปลอดภัยดีคนขับเห็นไหมใส่สกินทองคำเห็นไหม
อ๋อ
ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวไว้แล้วมาเล่นกันใหม่คราวหน้านะเห็นไหมเล่นหน้าบ้านโคตรมันกันนี้ <laughs> แล้วเจอกันนะลาก่อย